สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ กับรายการ Sip and Talk นะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง EP ที่มีความสำคัญมาก ๆ เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามรายการของเราตั้งแต่ EP แรกเนี่ยเพื่อนๆก็จะทราบถึงกระบวนการต่างๆ ในกาแฟพิเศษนะที่เรารู้จักกันหรือว่ากาแฟในรูปแบบที่เป็น Specialty มันเป็นยังไง อันนี้เรารู้จักกันมาหมดแล้วนะครับรวมถึงขั้นตอนการคั่วต่างๆนะครับจนมาถึง EP นี้เป็นอีกหนึ่ง EP ครับเพื่อนๆที่มีความสำคัญมากครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะดื่มกาแฟให้อร่อย ต้องบอกว่าต้องติดตามกับ EP นี้ครับก็คือชงยังไงให้กาแฟที่เราซื้อมาในราคาแพงๆเนี่ยนะครับให้มันอร่อยที่สุดแล้วก็ครบรสที่สุดกันแล้วกันนะครับวันนี้เรามีผู้ที่มีประสบการณ์แล้วก็มีความชำนาญในเรื่องของการทำกาแฟมานะครับมาแชร์ในเรื่องของการชงกาแฟในรูปแบบของกาแฟพิเศษให้กับเพื่อนๆได้ติดตามกันนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับเมย์นะครับเมย์
<chuckles> ครับผมโอ้ตบต้องตบมือต้อนรับนะฮะโอเคครับ
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวให้เมย์แนะนำตัวเองนิดนึงครับ
ก็ผมนะฮะเมย์นะฮะวิวัฒน์แก้วเพชรนะครับปกติก็ช่วย ดูแลเรื่องของกาแฟฮาริโอ
ครับ
อยู่ในห้องคั่วครับ
EP ที่เราพูดถึงการคั่วกาแฟก็จะเจอกับเมย์แล้วก็
ใช่ครับเจอกับผมอยู่เนาะ
EP หนึ่งก็คือการคัปปิ้งนะฮะวันนี้ก็จะมาแชร์ในเรื่องของการชงด้วย
อ่า ใช่ครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาดูเรื่องของ วิธีการชงกาแฟเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็วิธีการเขาเรียกเลือกกาแฟเนาะ
ทีนี้ครับเมย์ถ้าเกิดว่า ผมเป็นลูกค้าหรือเพื่อนๆเนี่ยนะครับอยากจะดื่มกาแฟพิเศษเรามีทริคหรือวิธีการ
อ่า เลือก
เลือกกาแฟยังไงเพราะว่าอย่างผมเดินเข้าไปในร้านอย่างวันนี้เราก็จะมีตัวอย่างกาแฟมาให้กับเพื่อนๆเห็น
อ่าฮะ อ่า
มันจะมีรายละเอียดเขียนอยู่ในซองกาแฟเนี่ยเยอะมากเลย
เยอะแยะใช่ไหมฮะ รูปแบบไม่รู้อะไรบ้าง
เรา เขาบอกอะไรบ้างครับตรงนั้น
โอเค
เมย์ลองแนะนำมันหน่อยได้ไหมครับ
ก็อย่างในตัวโหลถ้าทั่วๆไปก่อนแล้วกันเนาะนะครับตัวนี้แล้วกันนะครับตัวทั่วๆไปเนี่ยถ้าเราลองดูนะฮะเขาก็จะบอกอะไรบ้างนะครับอย่างตัวนี้อินโดลาซูน่านะครับแล้วก็มีตัวที่เขาจะเขียนว่า
เดี๋ยวลองให้
process
อินโดลาซูน่านี่คือหมายถึงเป็นประเทศลาซูน่าคือ
ประเทศ ถ้าพูดง่ายๆคือเหมือนมันเป็นเหมือนเป็นพื้นที่การเพาะปลูกแล้วก็มีเรื่องของ process
หนึ่งคืออันนี้บอกประเทศที่ปลูก
ใช่ ถูกต้อง
บอก process
process แล้วก็
บอกชื่
ระดับการคั่ว
อกาแฟด้วยไหมชื่อสายพันธุ์
มีบอก ชื่อสายพันธุ์ตัวนี้ไม่ได้บอก
ไม่ได้บอก
ใช่แล้วก็ตัวนี้จะมีเรื่องของ เขาเรียกอะไรนะ light roast
บอกระดับการคั่ว
ระดับการคั่วแล้วก็สุดท้ายก็คือ taste note taste note ก็คือรสสัมผัสหรือว่ารสชาติที่อาจจะเกิดขึ้นกับกาแฟซองนี้
taste note อ๋อถ้าเกิดผมไปซื้อกาแฟครับเมย์
ใช่ ครับ
หรือเพื่อนๆไปซื้อกาแฟ ถ้าเกิดข้อมูลที่เขาเขียนให้ในถุงยกตัวอย่างถุงเนี้ย
อ่าฮะ
คิดว่าเพียงพอหรือยังครับ
เพียงพอไหมก็ต้องบอกว่าพอในระดับหนึ่งนะ
พอในระดับหนึ่งใช่ไหมครับ
ในระดับหนึ่งในการเขาเรียกในการตัดสินใจที่จะเลือกซื้อกับกาแฟตัวนั้นๆ
มันมีกาแฟอีกประเภทหนึ่งไหมครับที่แบบว่าบอกรายละเอียดเยอะกว่านี้อย่างเช่นผมไป
อ่าฮะ
ซื้อกาแฟเนี่ยเขาก็จะมีบอกอะไรเห็นมีคะแนน ม
อย่างในร้านฮาริโอก็จะมีเยอะ
ี ใช่
ในร้านฮาริโอ
อันนี้มันคืออะไรครับเมย์ลองอธิบายหน่อย
มันจะมีบอกค่อนข้างเยอะอยู่นะฮะอย่างเช่นในโหลนี้แล้วกันเนาะตัวนี้ เป็นกาแฟจากประเทศโคลัมเบียนะครับ
อ่า
rank 17 นะครับในโหลนี้บอกอะไรเราบ้างอย่างเช่นชื่อประเทศโคลัมเบียนะครับแล้วก็อันนี้จะบอกเยอะขึ้นแล้วมีเรื่องของ
อืม
farmer คนที่เป็นเจ้าของฟาร์มเนี่ยฟาร์มชื่ออะไร นะครับแล้วก็มีเรื่องของ
อ่า
สายพันธุ์หรือ variety
อ่าฮะ อ่า
นะครับว่าตัวนี้ variety เป็น variety อะไร
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็มีเรื่องของ process ว่า process เนี่ยมีอะไรบ้าง region นะครับอยู่ที่ไหน
โอ้โห
บอกรายละเอียดค่อนข้างเยอะเลยครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของคะแนนสกอร์ กับ
อืม
ranking
อืมอ่ะโอเค
โอเค
สิ่งที่มันไม่เหมือนกับถุงนี้
อ่าฮะ
นะครับก็คือหนึ่งมี
ครับ
farmer
ใช่
มีคนทำ
ใช่
มีคนทำและว่าทำที่ไหน
ถูกต้องใช่ครับใช่
ถูกไหม สองก็คือมี คะแนนสกอร์ 87.68 ซึ่งอันนี้ไม่มีถูกไหมครับมี
87 ใช่
rank
อ่าฮะ
17 rank นี่คืออะไรครับ
โอเค rank ก็คือเขาเรียกว่าเป็นอันดับแล้วกันเนาะเหมือนอันดับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ซึ่งกาแฟตัวนี้มันจะมีด้วยกันทั้งหมด20อันดับ
อ่า อ่า
ตัวนี้ก็อยู่ในอันดับที่17ก็อาจจะมี16ที่คะแนนอาจจะสูงกว่านี้ขึ้นไปอาจจะเป็น
อ่า
87.70 หรืออะไรอย่างนี้ใช่ครับ
อ่า แล้วมันต่างกับตัวนี้ยังไงครับ
อย่างพวกกาแฟพวกนี้ครับเขาเรียกกาแฟ
ครับ
COE นั่นก็คือกาแฟเป็นกาแฟประมูล ใน
COE
ของประเทศนั้นๆซึ่งในร้านฮาริโอเนี่ยก็จะมีให้เลือกหลากหลายเยอะแยะ
อ่า C อ่า C
อย่างเช่นตัวนี้ที่เรายกตัวอย่างมาก็คือโคลัมเบีย
ถ้าเราพูดถึงคุณภาพสองตัวนี้
โอเคถ้าพูดถึงคุณภาพอย่างตัวนี้ก็แน่นอนว่าเขามี
อ่า
rank อันดับมาให้
อืม
บวกกับคะแนนสกอร์ซึ่งตัวนี้ก็ต้องบอกว่ามันมีเขาเรียกการันตีมาให้แล้ว
อืม อ่า
ส่วนตัวนี้อาจจะเป็นกาแฟที่เรียกว่าในเกรดที่เรียกว่า special ทั่วๆไปไม่ถึงกับ specialty
อ่า อ่า
ใช่
โอเคก็คือตัวนี้มีที่มาครบมีการบอก
ครับ
อย่างชัดเจนมีคะแนนมีแรงค์
ใช่ ใช่ถูกต้อง
แล้วก็เป็น COE ด้วยก็ถือว่าเป็นกาแฟที่มีคุณภาพ
ใช่ ใช่แล้วก็เขาเรียกกาแฟที่มีที่มาที่ไป
สูง มีที่มาที่ไปอ่า
มีการรับรอง
อ่าโอเค
ใช่ครับ
ทีนี้เนี่ยอยากให้เมย์ช่วยแนะนำหน่อยว่าถ้าเกิดเพื่อนบางคนซื้อกาแฟแบบนี้ไป
อ่าฮะ
กับผมซื้อแบบนี้มา
ครับผม
ถ้าเกิดเราจะเริ่มการชงเนี้ย การบดกาแฟ
อืม
มันมีความสำคัญไหมเช่นถ้ามุติว่าเราบดอันนี้
ครับ
ละเอียดกับอันนี้ละเอียดได้ไหมมันมีความแตกต่างกันไหมครับในเรื่องของการบด
ได้เหมือนกัน มีความแตกต่างต้องบอกอย่างนี้ครับเรื่องของตัวรสชาติกาแฟเนาะ
อืมอืม
มันก็จะขึ้นกับ character
อืม
ของตัวเขาอยู่แล้วทีนี้พอบวกกับเรื่องของการบด
อืม อืม
มันก็จะส่งผลเรื่องของ character ที่อาจจะแตกต่างกันออกไป
อืม
เพราะฉะนั้นนะครับเราก็อาจจะเลือกระดับการบดที่มันเหมาะสมกับกาแฟตัวนั้นๆ
อ่า เมย์แนะนำหน่อยว่าเราควรบดแบบไหนครับ
อ๋อโอเคอย่างกาแฟตัวนี้นะฮะที่
อ่า
พี่จ๊อบเนาะยกตัวอย่างขึ้นมาเนี่ยนี่คือกาแฟ
อ่า
COE เพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะเป็นกาแฟที่คั่วระดับฟิลเตอร์หรือถ้าเราเรียกง่ายๆคือแบบ medium light
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระดับการคั่วแบบนี้เหมาะกับการชงฟิลเตอร์เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกระดับการบดที่มันเหมาะสมกับอุปกรณ์ที่เราชงก็คือฟิลเตอร์นั่นเองซึ่งอย่างวันนี้ถ้าเรายกตัวอย่างใช่ไหมครับ
อืม อ่า
เครื่องบด เป็นตัวนี้แล้วกันเนาะโอเมก้านะครับถ้าเรายกตัวอย่างถ้าเป็นของตัวโอเมก้าตัวนี้
ครับ อืม ครับ
ผมอาจจะใช้ฟันบดหรือระดับการบดอยู่ที่สักประมาณเบอร์6ถึงเบอร์8
เบอร์6ถึงเบอร์8
ประมาณนี้
ครับผม
ประมาณนี้นะฮะเบอร์6ถึงเบอร์8แล้วก็เราก็ลองมาดูว่ารสชาติแบบไหนที่เราต้องการระหว่าง6ถึง8แต่ถ้าเราบอกเจาะจงเลยเนี่ยก็ต้องบอกว่าความชอบรสชาติที่มันได้ออกมาแต่ละคนอาจจะมีความชอบที่แตกต่างกันออกไป
อ่า อืม
ใช่
เดี๋ยวให้เมย์สาธิตหน่อย
ได้เลยครับ
นะครับว่าถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อกาแฟตัวนี้ไปเนี่ยมีวิธีการบดยังไง
อือหือ
แล้วก็ชงยังไงให้มันได้แบบว่ารสชาติแบบเอาแบบเยอะที่สุดแล้วกัน
โอเค โอเค
นะครับตาม taste note ที่เขาเขียนมา
ได้เลยครับเนาะ
เริ่มจากอะไรก่อนครับจะ
โอเคนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาดูกาแฟที่เราใช้กันแล้วกันนะฮะกาแฟที่เราใช้วันนี้ก็จะเป็นตัวนี้ โคลัมเบีย rank 17 นะครับอันนี้อยู่ใน
อ่าโอเค
packaging ที่แบบดูดีหน่อยทีนี้เราก็เริ่มจากอะไรนะครับเรามาเริ่มจากการบดกาแฟกันก่อนเลยนะครับ
เราใช้ผงกาแฟประมาณเท่าไหร่จะเมย์
ถ้าอย่างวันนี้เราใช้ผงกาแฟสัก15กรัมเรา 2คน
อันนี้ก็คือ15 กรัมเนาะโอเค
นะครับ สัก15กรัมแล้วกัน
โอเคอันดับแรกคือเพื่อนๆอาจจะต้องชั่งกาแฟเนาะ
เสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการบดกาแฟ
โอเค ก็บดในลักษณะที่เป็นฟิลเตอร์เหมือนที่เมย์บอกเนาะเมื่อกี้
ใช่ โอเคแล้วก็หมุนไปเลยฮะ ลักษณะนี้
โอเค
นะครับ
มาผมช่วยไหมเดี๋ยวเผื่อพี่เมย์อาจจะต้องเตรียมอย่างอื่นโอเคเพื่อนๆเราก็หมุนไปครับ
โอเค ได้นะครับระหว่างนี้เดี๋ยวผมก็เตรียมอุปกรณ์เพิ่มเติมนะฮะ
หมุนง่ายจริงๆนะครับเครื่องบดรุ่นนี้
โอเค
ก็หมุนไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
หมุนไปเรื่อยๆเลยครับเดี๋ยวถ้ามันมีความรู้สึกว่าเอ้ยมันเริ่มหมุนแบบไม่มีเสียงการกัดเขาเรียกว่าการบดของเมล็ดแล้วก็แสดงว่าโอเคหมดเรียบร้อย
แล้วระหว่างผมหมุนอยู่เงี้ยสมมติผมหยุดดูกลางทางแล้วเปิดมาดูแล้วแบบอุ๊ยมันละเอียดไปผมสามารถปรับกลางทางได้ไหม
ครับ ได้ครับแต่ก็ต้องบอกว่าพอเราปรับกลางทางเนี่ยเรื่องของความสม่ำเสมอมันก็จะหายไป
ได้ใช่ไหม อ๋อก็คือมันอาจจะแบบมีเล็กบ้างใหญ่บ้างปนกันอย่างงี้ใช่ไหมแล้วมันมีผลกับการชงไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่ครับใช่ มีผลกับการชงไหมมีผลครับเรื่องของความสม่ำเสมอของผงที่มันแตกต่างออกไป
อ่า
การสกัดรสชาติออกมาเนี่ยมันก็จะทำให้มันอาจจะมีเรื่องของความไม่สม่ำเสมอของรสชาติได้
โอเคเหมือนกับเวลาเราเทน้ำลงไปแล้วมันอาจจะถูกน้ำไม่เท่ากันการสกัดก็อ๋อโอเคก็
อา ถูกต้องใช่ๆเหมือนมันเขาเรียกว่าอะไรมันสกัดไม่ทั่วถึง
อ่า
อา
งั้นหลักการที่ดีก็คือควรบดให้มันสม่ำเสมอใช่ไหมครับก็ควรปรับให้มันได้ตั้งแต่แรกอ๋อโอเคโอเค
ถูกต้องถูกต้อง ใช่ครับ ก็สักประมาณเบอร์6ถึงเบอร์8เนี่ยโอเคแล้วครับ
อันนี้คือที่เมย์บอกว่า15กรัมเหมาะสำหรับ2คน
ใช่ครับ
และคนเดียว15กรัมก็ได้ไหม
ก็ได้ครับถ้าเรารู้สึกแบบวันนี้เราต้องการกาเฟอีนเยอะหน่อย
อ่า
หรือบางคนแบบอาจจะทานเรื่อยๆนั่งดื่มเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนใหญ่เราชงทั่วๆไป1เสิร์ฟเนี่ยถ้าเป็นกาแฟพวกนี้นะครับ
อืม เออ เออ
ก็จะสตาร์ตอยู่ที่สักประมาณ11กรัม
11กรัม
จนถึง16กรัม
อ๋อ
สำหรับกาแฟที่แบบเขาเรียกว่าเป็นกาแฟ COE
โห หอมมากอันนี้คือหอมมาก
กลิ่นไงครับ หอมครับ
อืม นี่คือความละเอียดแบบประมาณนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อนี่ครับเพื่อนๆเราประมาณนี้เลย
ก็ถึงว่าเขาเรียกว่าหยาบปานกลางเนาะ
อ่า
อย่างเช่นกาแฟตัวนี้เนาะที่เรากำลังจะชิมกันเนี่ย
อ่า อ่าอ่า
มันเป็น process ที่เป็นเขาเรียกว่า natural process
อ่า
ทีเนี้ยเราก็อาจจะไม่ต้องบดให้มันเขาเรียกว่าละเอียดจนเกินไป
อ่า
อย่างตัวนี้ผมอาจจะใช้อยู่สักประมาณเบอร์7
ครับ
นะครับเพราะว่า1กาแฟตัวนี้มันเป็นกาแฟ natural
อ่า
ซึ่งมันจะมีเรื่องของ body
อ่า
และ sweetness ที่ค่อนข้างแบบจัดจ้านหน่อย
อ่า
ใช่ยิ่งถ้าเราไปบดแบบให้มันละเอียดมากเนี่ย
ครับ
จาก sweetness ที่มันมีความแบบหวานหนืดมันอาจจะกลายเป็นหวานเข้มจนเป็น bitter ได้
อืม อ๋อถ้าเกิดใครจำไม่ได้ก็ไปย้อนกลับดู EP แรกเนาะ Natural คืออะไรก็คือ
อาใช่ๆ
process นี้
อะฮะ
พี่เมย์บอกว่าแนะนำให้บดแบบหยาบหน่อย
หยาบนิดหนึ่ง
หยาบหน่อยเพ่ราะว่าเพื่อให้มันมีเม็ดพื้นที่ในการสกัดน้ำ
ใช ใช่ใช่ครับ
เพื่อไม่ให้มันเข้มจนเกินไปใช่ไหมครับ
ถูกต้องด้วย process นี้เหมือนถ้าใครได้ดูใน EP แรกๆเนาะ
ครับ
เราก็จะรู้ว่ามันมีน้ำตาลหรือความหวานค่อนข้างแบบเยอะหน่อย
โอเค
ใช่
ต่อไปเรื่องของน้ำ
ครับผม
เราก็ต้องต้มน้ำใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้พี่เมย์ใช้น้ำอุณหภูมิประมาณเท่าไหร่
อันนี้เราใช้อุณหภูมิน้ำอยู่ที่ประมาณ93องศา
โอเค
นะครับ
เป็นแค่ guideline เนาะเพื่อนๆอาจจะแบบมีเทคนิคหรือวิธีการชงอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็ไป adapt เอานะแล้วก็ไปปรับเอา
ต้องบอกว่าหลายๆคนเนี่ยก็จะมีเทคนิคหรือวิธีการในการชง
อืม
ในรูปแบบของตัวเองอยู่แล้ว
ใช่
นะครับถามว่าพวกนี้มันไม่ผิดไม่มีถูก
มันมีมาตรฐานตายตัวหรือ standard ที่ต้อง fix เลยไหมว่าต้องชงแบบนี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยมัน
มีถ้าโดยทั่วๆไปเนาะถ้าเราแบบ อาจจะเคยอ่านเจอหรือว่า
อ่า
เคยเห็นหรือว่าอาจจะเคยเรียนมาเนี่ย
ครับ
ก็ต้องบอกว่าบางที่เขาก็จะมีเรื่องของวิธีการเทน้ำ
อืม
วิธีการเลือกระยะเวลาในการสกัด
อืม
และก็สิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของ ratio
อืม
ratio ที่มันเหมาะสม
อืม
นะฮะกับผงกาแฟที่เราใช้
อืม
อุณหภูมิน้ำนะครับรวมถึงเรื่องของเขาเรียกว่า
อืม
ช่วงในการเท
อืม
อย่างช่วงในการเทอย่างเงี้ยนะครับซึ่งบางคนเขาก็จะบอกว่าแบ่งออกเป็น3ช่วง
อืม
แต่ละช่วงเนี่ยสกัดเรื่องของตัวรสชาติอะไรบ้าง
อืม
อย่างเช่นช่วงหนึ่งสกัดตัวที่เป็น acidity
อืม
ช่วงที่2 sweetness ช่วงที่3เป็น body
อืม อืม
อะไรลักษณะนี้ใช่
อ๋อแล้วถ้าเกิดเราเป็นมือใหม่เราควรที่จะโฟกัสอะไรก่อนระหว่างเรื่องของปริมาณน้ำช่วงเทหรือน้ำหนักมือในการเทอะไรอย่างเงี้ยมีวิ
อะฮะ ครับ มี
อ่า
อย่างถ้าคนที่เป็นมือใหม่แล้วกันเนาะ
อืมอืม
อย่างแรกที่เราควรจะโฟกัสก็คือเรื่องของปริมาณน้ำ
อืม
เทให้มันตรงกับ ratio ที่เราต้องการ
อ่าโอเค
ก่อนนะครับแล้วก็เรื่องของระยะเวลา
อ่า
โดยทั่วๆไปถ้าเราเจอใน standard เนี่ยเขาอาจจะบอกว่าเราไม่ควรเทในระยะเวลาเกิน3นาทีแต่ถามว่าจริงๆแล้วมันเกินได้ไหมก็ต้องบอกว่าเกินได้
อ่า อ่าก็อยู่ที่กาแฟอยู่ที่ปัจจัยหลายๆอย่าง
อา ถูกต้อง ใช่เพราะบางทีกาแฟบางตัวเทเกิน3นาทีอร่อยกว่าเท2นาทีก็มี
อ่าโอเคอย่างอันนี้ของเมเทกี่รอบ
ใช่ อันนี้เราใช้ระยะเวลาในการสกัดอยู่ที่ประมาณ2นาทีครึ่ง
2 นาทีครึ่งอ่าโอเค
ใช่ครับ อาโอเค
เทกี่รอบนะครับ
อันเนี้ยอย่างที่ผมเทไปผมจะเทแค่2รอบ
สองรอบอ่า
เพราะด้วย character ของกาแฟตัวเนี้ยมันมี body อยู่แล้ว
อ่า
เราก็อาจจะไม่ได้เทที่แบบบ่อย
โอเค
หรือเทเยอะเกินหยุดเยอะเกินไป
อ่า
ใช่ครับโอเคเรียบร้อยครับ
โอเค อันนี้ก็คือ จบแล้ว
จบแล้วอะเดี๋ยวให้พี่จ๊อบลองดมดูครับ
อ่า โอเค อืม
เป็นไงครับ
หอมนะ
หอม ต้องบอกว่ากาแฟตัวนี้เป็นกาแฟที่กลิ่นดีแล้วก็ถึงแม้เนี่ยมันจะเป็น process ที่เป็น natural process
อืม
แต่ต้องบอกว่าความสะอาดช่วงท้ายหรือ after taste เนี่ยค่อนข้างสะอาดและ clean มากดูน่ากินยัง
น่ากินดูหอมกลิ่นหอมครับอ่ะโอเคเดี๋ยว
น่ากินแล้วเนาะอา โอเคถ้าดูน่ากินแล้วเดี๋ยวเรามากินกันเลย
โอเคอ่ะ
อา warm แก้วให้พี่จ๊อบก่อนนะครับ อาโอเค
ทีนี้โอเคเมื่อกี้เราพูดถึงวิธีการชงก็อย่างที่พี่เมย์บอกไปเนาะว่าการชงของแต่ละคนเขาก็จะมีรูปแบบการชงอยู่แล้วมีเทคนิคอยู่แล้วแต่ว่ากาแฟทุกตัวเนาะ
ครับ ใช่ ใช่ครับ
บางทีเราก็อาจจะดูในเรื่องของ process กาแฟนะครับว่า process นี้เขาทำแบบไหนมา
อืม
กาแฟคุณภาพเป็นยังไงแล้วเราก็ปรับเบอร์บดให้เข้ากับกาแฟ
อา ถูกต้องใช่ครับเบอร์บดก็มีส่วนในการช่วยเรื่องของการสกัดรสชาติได้เหมือนกัน
ถูกไหมครับ ครับ
ต้องบอกว่ากาแฟในลักษณะเนี้ยมันเป็นการ enjoy เรื่องของกลิ่นและรส
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องใช้เรื่องของระยะเวลา
ระยะเวลาหมายถึงคือ
ระยะเวลาในที่นี้ก็คือในการดื่ม
อ่าคือไม่
ระยะเวลาในการดื่ม อาจจะเป็นสักแบบ
คือ
เว้นช่วงระยะเวลาให้อุณหภูมิมันมีความแตกต่างกันออกไป
อ๋อความหมายคือหมายถึงว่าคือที่พี่เมย์กำลังพูดถึงเรื่องเวลาก็คืออาจจะแบบไม่ได้แบบเทมาแบบนี้แล้วก็รีบกินให้หมดโดยทันทีอันนี้ก็ถือว่าดื่มแบบเร็วไป
ใช่ อาใช่ๆๆ ถ้าอย่างงั้นมันจะเหมาะกับพวกเอสเปรสโซเอสเพรสที่แบบโอ้โฮรวดเร็วต้องการที่ช็อตที่แบบไวๆอา
อ่า อ่า อ่าอ่ะอย่างพี่เมย์แนะนำดื่มแบบไหนบ้างเทคนิคของพี่เมย์มี
ครับ โอเค อย่างกาแฟพวกเนี้ยเหมือนที่ผมบอกไปเบื้องต้นนะครับก็คือมันเป็นการ enjoy กับกลิ่นและรส
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงร้อนๆเนี่ย
อืม
เราสามารถ เสพเรื่องของอโรมาได้
อันนี้ก็คือดื่มได้เลย
ดื่มได้เลยลองพี่เจ้าลองดมกลิ่นก่อนเห็นไหมฮะมีกลิ่นหอมๆไหม
อืม
เนี่ยเขาเรียกว่ากลิ่นอโรมาซึ่งกลิ่นอโรมาเนี่ยเราจะสัมผัสได้ก็ตอนเมื่ออุณหภูมิมันร้อน
อืม
เพราะฉะนั้นอุณหภูมิร้อนๆเนี่ยเราสามารถดมกลิ่น enjoy กับอโรมาได้เลย
อืมอืมอืม
นะฮะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเริ่ม sip หรือการ จิบหรือชิมเข้าไป
อ่าโอเคคำถามเห็นบางคนกินกาแฟบางทีแบบมีเสียง
เสียงดังใช่ไหม
จำเป็นไหม
จริงๆถามว่าจำเป็นไหมก็จำเป็นนะ
อืม
เพราะว่าในการชิมหรือในการ slurp หรือการสเปรย์เข้าไปภายในปากเนี่ยมันก็จะได้
อืมอืมอืม
character หรือกลิ่นและ
ที่แรงขึ้นอย่างนี้เหรอ
ที่แรงขึ้น
เหรอ
ใช่ลองดูครับพี่จ๊อบลอง
โห คือเอาแบบดังๆเลยนะ
ลองดังเลย
ไม่สำลักใช่ไหม
ไม่สำลักพยายามกั้นเอาไว้ก่อนนะอย่าแบบบุ๊กเข้าไปทีเดียวเดี๋ยวสำลัก
<laughs> โอเค อืม
เป็นไงฮะกลิ่นมันก็จะตีขึ้นจมูกไวขึ้น
เสียงก่อนได้ไหม
เสียงดีอยู่นะ
เสียงดีอยู่เนี่ย
เสียงได้อยู่
อืม
เป็นไงฮะ
ได้พอเวลาเราฟื้บขึ้นมากลิ่นที่มันเข้าไปเนี่ย โอ้มันชัดมากนะ
มันชัดมากแต่กับอีกวิธีหนึ่งคือการจิบ
ครับ
ธรรมดามันก็จะได้ feeling อีกแบบหนึ่งในการจิบเนี่ยพี่จ๊อบก็จะสามารถจับเรื่องของตัว taste หรือ texture ที่มันติดอยู่ที่ลิ้นหรือกระพุ้งแก้มได้ดีขึ้น
จิบก็คือแบบดื่มธรรมดา
ดื่มธรรมดา
ก็คือแบบไม่ต้องมีเสียงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
อืม อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่อย่างนี้ก็เลยจะจับเรื่องของตัว sweetness หรือหวานได้ดีขึ้นก็เหมือนที่ผมบอกไปตอนแรกนะฮะกาแฟตัวนี้มันต้อง
อืม อืม
enjoy กับกลิ่นและรสก็จะใช้เวลาร้อนอุ่นและเย็นเนาะ
อืม อืมทีนี้หมายถึงว่าที่พี่เมย์บอกคือเราก็อยากให้เพื่อนๆน่ะดื่มในลักษณะของอุณหภูมิอุ่นอ่ะร้อนอุ่นเย็นใช่ไหมครับ
ร้อน อุ่นเย็น ใช่
เราก็จะได้แบบรสชาติที่มีความหลากหลาย
ถูกต้อง character ก็จะมีความซับซ้อนแล้วก็มีการเขาเรียกมันจะเปลี่ยนไปในทุกช่วงอุณหภูมิ
อ่า บางทีเพื่อนๆบอกว่าเฮ้ยโหซื้อมาดริปแล้วชงกินหมดทีเดียวร้อนเลยอ่ะบางทีรสชาติบางอย่างมันยังไม่ได้ออกมาเนาะ
ถูกต้องใช่ส่วนใหญ่พออุณหภูมิตกเนี่ยความแตกต่างของรสชาติหรือกาแฟแต่ละตัวจะเห็นได้ชัดเลย
อ่า แล้วถ้าเกิดเราซื้อมาเนี่ยเรามีวิธีการจัดเก็บยังไงให้มันแบบว่าความสดของกาแฟของเราให้มันอยู่นานที่สุดหรือเราควรเลือกซื้อแบบไหนแบบให้มันเหมาะกับเราอะไรเงี้ยเออ
ครับ โอเค อือหือ โอเค
เดี๋ยวให้พี่เมย์แนะนำ
อย่างวิธีเวลาเราจัดเก็บแล้วกันเนาะนะครับ
อืม
<coughs> อย่างดูที่ตัวโหลตัวนี้เห็นไหมครับพี่จ๊อบ
โอเค
อันนี้คือโหลที่ดีนะ
หมายถึงแพคเกจจิ้งแบบนี้
ถูกต้อง packaging ลักษณะนี้หรือตัว packaging ในรูปแบบนี้หรือกระป๋องแบบนี้หรือรูปทรงแบบนี้ต้องบอกว่ามันดียังไงหนึ่งมันทึบแสง
อ่า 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 โอ้ใช่มืดตึ๊บเลยไม่เห็นอะไรเลย
ใช่นะครับเหมือนที่เรารู้อยู่แล้วว่าศัตรูของกาแฟเนี่ยคือเรื่องของความร้อนความชื้นแสงแดด
ทึบแสง อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยครับเวลามันทึบแสงมันก็จะกันเรื่องของแสงแดด
อ่าโอเค
ภายนอกได้ห รือแสงภายนอกที่มันจะทำให้กาแฟเราเนี่ยมีการเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของเมล็ดกาแฟได้
ก็คือไม่ให้แสงเข้าไป
ถูกต้องใช่ครับ
แต่ว่าอันเนี้ยผมโอเคหนึ่งทึบแสงโอเคเข้าใจได้แต่
อือหือ
มันน้อยมากเลย
ใช่ถ้าเราต้องการเสี่ยงเราซื้อมาเยอะๆอย่างงี้เนาะ
อ่า
เราก็อาจจะหา packaging ที่มันใหญ่ขึ้นอีกนิดหนึ่งเป็นโหลที่อาจจะเป็นโหลเขาเรียกโหลทั่วๆไปที่เราอาจจะเคยเห็นที่มันสีแบบชาๆหน่อยหรือสีที่มันดำๆหน่อยเพื่อให้เก็บกาแฟที่เราซื้อมาเนี่ยในปริมาณ20กรัม
อ่า อืม
หรือ40กรัมได้ดีขึ้น
บางร้านเขาทำแพ็กเกจขายแบบเล็กๆแบบนี้ไหมมีเหรอครับ
มี อย่าง Hario ก็จะมีพวกแพ็กเกจเล็กๆอย่างเงี้ยทำขายใช่
อ๋อก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆมาซื้อกาแฟบางทีแบบว่าเฮ้ยโอ้โหกระปุกนี้
อันนี้มันเยอะไป
อันนี้เยอะไปแต่แบบอยากลองชิมอาจจะซื้อเป็นแบบเล็กๆก็ได้อย่างเงี้ยเหรอครับ
อา ใช่ๆได้เหมือนกันอย่างงี้ก็ถ้าอย่างโหลอย่างเงี้ย
เอออันนี้ก็ดีนะ
Hario ที่เขาขายก็คือมันตอบโจทย์เลย
มีฝาปิดให้
มีฝาปิดแล้วก็โหลทึบแสงเลยใช้งานต่อได้
โอเค ก็อาจจะชงได้สักประมาณเสิร์ฟ2เสิร์ฟ
ใช่ใช่ครับใช่อย่างงี้ก็2 เสิร์ฟ
เนาะ แล้วก็อยากถ้าเกิดชอบกาแฟตัวนี้ก็ไปซื้อใหม่
อาถูกต้อง
มันก็จะได้สดได้ความสดความใหม่ของกาแฟตลอดดีกว่าแบบซื้อมาแบบเยอะๆแล้วก็เปิดใช้ไม่หมดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ๆเพราะ ใช่เพราะต้องบอกว่ากาแฟพวกนี้มันมีราคาสูงพอมีราคาสูงเนี่ย
อืมโอ้จริงจริงครับจริงครับพี่เมย์
แล้วอย่างโดยทุกวันนี้กลุ่มที่เราชงกาแฟกันอยู่บ้านหรือแม้ตัวเราเองเงี้ยครับ
อ่ะ โอเค
เราไม่ได้มีกาแฟแค่ตัวเดียวแน่นอน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันโอ้โฮกาแฟบางทีวางเต็มเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเรากินไม่ทันหรือดื่มไม่ทัน
อ่าใช่ใช่ อ่า
เราก็จะหาวิธีการเก็บแล้ว
อ่าและคุณภาพกาแฟก็ไม่ค่อยดีแล้ว
อาใช่ ถูกต้องใช่
กลิ่นรสอะไรก็จะหายไปด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับเนาะเพราะฉะนั้นอย่างกระปุกเล็กๆก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่ง
โอเคโอเค อ่ะโอเคครับอันนี้พอเย็นแล้วเรากลับชิมอีก
อืม ลองชิมอีกรอบหนึ่งก็ได้ครับ
อืม
เป็นไงครับ
หวาน
หวานขึ้น
มีความหวานผมจับได้ความเปรี้ยวเปรี้ยวแบบ สดชื่นอ่ะ
อาใช่จะเปรี้ยวแบบสดชื่น
แล้วก็ไม่มีความขมคอไม่มีอะไรเลยคือแบบกลืนง่ายมากเลย
ถูกต้อง สะอาดเขาเรียกว่ากาแฟที่ค่อนข้างเป็น clean
อ่ะ
หรือ after taste เนี่ยค่อนข้างทานง่าย
ดีเลยใช่ไหม
ถูกต้อง
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ EP นี้นะครับกับเทคนิคต่างๆในเรื่องของการชงกาแฟรวมถึงการเลือกหรือการดูนะครับตามแพคเกจจิ้งของกาแฟต่างๆเนี่ยเราก็จะเห็นในเรื่องความแตกต่างแล้วนะครับก็อยากให้เพื่อนๆนะครับลองดูวิธีการแบบที่เรากับพี่เมย์เนี่ยได้แนะนำไปนะครับแล้วก็รวมเอาเทคนิคต่างๆไปใช้ดูนะครับเผื่อให้เพื่อนๆเนี่ยได้มีไอเดียเพิ่มขึ้นแล้วก็ชงกาแฟกินที่บ้านได้อร่อยขึ้นนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เมย์ด้วย
ใช่ ได้ครับยินดีครับพี่จ๊อบครับ
นะครับ แล้วก็ฝากติดตามนะครับช่องของเรานะครับรายการ Sip and Talk นะครับสำหรับ EP นี้ฝากไว้แค่นี้ครับแล้วก็พบกับเราอีก EP ต่อไปส่วนจะเป็นเนื้อหาอะไรหรือเรื่องราวอะไรก็คอยติดตามกับพวกเรานะครับเอาไว้แค่นี้นะครับขอบคุณมากครับเพื่อนๆสวัสดีครับ